ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราหนูยิ้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยจะมาเล่นเจลลี่บาฟนี่นะคะ ส่งมาจากเมืองนอกนะคะจากเว็บ Zimpli Kids นะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้จะมาเขามีหลายอย่างเลยนะคะแต่นี่แม่ปุ๋ยเลือกเล่นเจลลี่บาฟสีฟ้านะคะเดี๋ยวเรามาลองแกะเทกันเลยนะคะ ทีนี้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นน้ำเขียวนะ
เขาเล่นน้ำแซวแล้ว
อายืนขึ้นค่ะเทให้ทั่วๆเลยนะคะ
โอเคค่ะ
มาก ระวังค่ะแย้มเดี๋ยวมันกระเด็นออกค่ะ ยิ้มค่ะยิ้มทางนี้ค่ะ โอเค ระวังออกมันออกไปนะ ค่อยๆเทให้ทั่วเลยนะคะ แย้มคะ คนละสองถุงนะคะ ยิ้มเทเลยค่ะให้หมดเลยนะคะ
น้ำกำลังสู่คน
ค่ะต่อไปคนหนูยิ้มมาทิ้งขยะเลยนะคะถุงทิ้งขยะเลยค่ะ ทิ้งขยะค่ะลูก
โอ้มันเป็นจิตไม่แย้ม มันเป็นเอา
กว้างๆอันนี้โอ้ เริ่มเป็น เม็ดเจลฟูขึ้นสีฟ้าแล้วนะคะ
แม่ปุ๋ยเอาดี
โอ้เร็วมากเลยค่ะดูดิดูดีนะคะ
นี่ของยิ้มก็เป็นแล้ว
เห็นได้เลย
อ่า
ดูดิ ดูดิ ดูดิเหมือนมีของเหลวอยู่ข้างในดูดิ
มันมี
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม มันมีเป็นเจลไงคะลูก
ลงเลยลูก
ให้หนูยิ้มหนูแย้มลงแล้วนะคะหูเข้าไปเลยค่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
เก๋ ยิ้มมันกระเด็น
เดี๋ยวมันกระเด็นเร็วๆเข้าไป
เข้าไปเลยค่ะ
มันมีของเหลวอยู่ข้างใน
โอ้ดูหนูแย้มสิหนูแย้มไปเลยไม่รู้
มันมีของเหลวอยู่ข้างใน แล้วก็เปื้อนด้วย
โอ้อ่ะคุณแม่มีที่ตักให้นะคะ
แม่ไม่เอาที่ตัก
ตักขึ้นมาดูสิตักได้ไหม
ที่ใส่อันนี้ด้วยค่ะ
อ่ะ
แม่เอามา
โอ้หนูแย้ม
แม่เห็นไหม เดี๋ยวมันนี้
โอ้ดูสิ โอ้ตอนนี้เนื้อมันแน่นมากเลยนะคะ ดุยดุยดุย นี่ตักขึ้นมา น้ำไม่ค่อยจะมีนะมีแต่เจล ดูดิดูขาหนูแย้ม
ทำไมมัน
โอ้มันเรื่องแสงไหมดูสิมือเป็นสีอะไรคะ
ถ้าก็เป็นสีฟ้าเห็นไหมมันเริ่มแข็งแล้ว ถ้าขึ้นมามันจะเป็นสีฟ้านะ
คะ โอ้ดูสิหนูแย้ม
ไหนยิ้มลองยกเท้าดูสิ
โอ้เต็มเลย
เห็นไหมเรืองแสง
มันแสงดู ขนคุณแม่
ไหน
เล่นน้ำ
ว่ายเหรอคะว่ายน้ำดูสิ ลองว่ายน้ำดูสิ
อย่าดำนะอย่าดำนะ
ดำไม่ได้นะคะ แต่ว่ายเฉยเลยห
ถ้าปุ้ยทำไมถึงมันรำไม่ได้
ู อาบเจลลี่บาฟเลยเหรอคะ
ไม่ถึง
มันจะเข้าตาสิคะ ว่ายเลยค่ะ
มันใส่แว่นตารองกันเหรอ
อันนี้ดูดิ เล่นอย่างนี้ดีกว่า อู้
แม่เห็นไหม
ค่ะอู้ดูสิ ดูพี่เต่า ดูพี่เต่านะดูสิตักพี่เต่าให้ดูหน่อย
Happy birthday to you. แม่ขอเปิดเพลงหน่อย พ่อเมียขอล้างมือหน่อย
ใครอยากล้างมือล้างตรงนี้
บอกแก้วใหญ่กองไข่
อ่ะ
จับไว้จับไว้มันเป็นขวดแก้วนะคะ ต้องระวังแตกนะคะ
แก้เหรอคะ
จับไว้ก่อนค่ะ แล้วก็อันนี้กรอกนะคะ
คุณค่ะ วางไว้ตรงไหน
จับไว้ค่ะ อันนี้ตัก
วางไว้ตรงนี้ค่ะ
กรอกเลยค่ะ
วางไว้ประมาณนี้ค่ะวางไว้ประมาณนี้ค่ะ
กรอกเลยค่ะ อู้เต็มหรือยังเต็ม เฮ้ยหายหมดเลย หายหมดเลย มันไหลลงไปไหนคะ
แล้วคุณแม่จะจับให้เดี๋ยวคุณแม่จับให้
หนูยิ้มเขาจับเองนะคะ
ถ้าปุ๋ยจับไม่ได้ก็มันจะลอยขึ้นมาตรงมือ
ก็พี่ตักลงไปมันก็จะซึมลงไปเองค่ะไหมเนี่ย ก็กดลงไปค่ะ แย้มกดลงไปค่ะ กดลงไปแล้วก็ตักใส่เลยค่ะ ใช่ เดี๋ยวมันจะเต็มเอง วู้ เต็มยัง
หนูไม่เห็นเลยหายไปเลย
เออ ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยสวยเกินไป
เต็มหรือยังเดี๋ยวชมคุณแม่หน่อยนะ อู้ของหนูยิ้มเต็มแล้ว โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
ไหนดูสิ
สวยมากเลย
สวยจังเลย
<laughs> อู้เดี๋ยวกันนะ
แก้อันใหญ่
พอเดี๋ยวเสร็จแล้ว สวยมากเลยค่ะ
ไหนดูสิไหนดูสิ
ไปล้างหน่อย
สวยจังเลย
ล้างไง
ล้างก่อนนะล้างก่อนนะเดี๋ยวมันจะให้ล้าง
ถ้าเราขอล้างมือหน่อย
ค่ะ สวยมากเลย เทแล้วนะ
ไปเลย
หลับตาหลับตาหลับตา
โหเล่นได้เยอะเลยนะเนี่ยแบบว่า
สองถุงเอง
เออ
ใส่แค่สองถุงนะ ดูดิ
แม่ลองจับดูซิว่ามีความข้นขึ้นขึ้นไหม
โอ้มัน ใช่ใช่มีความแน่นขึ้น
อ๋อไหนดูสิ
แม่
ฮะ
เอาไปขอล้างมือแม่พอ
มีความแน่นแม่จับเฉยๆค่ะลูก
เอาแม่ยกมา
มันเทลง
มันแน่นขึ้นอ่ะ มันยืดขึ้นมาหน่อย
แม่ค่ะพอ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวมีข้างใน สีก็ไม่ได้ติดมือนะเป็นสีฟ้าจริงแต่มันไม่ได้ติดมือนะ
อืม
ถ้าบุยลอยกระทง นานพี่ดูสิ อันนี้มันไทยไทยไอ้ก่อกงไปเรื่อยๆนะ
อ๋ออันนี้มาแล้วไข่ ใส่ไข่ให้หน่อยค่ะ
ขน่อย
ไข่มาแล้วค่ะทำไข่ให้หน่อย ไข่เซอร์ไพรส์
จะผัดไข่เหรอ
เราใส่
จุ่ม
โอ้ นี่
มาเปิดไทยทำไมกันนะมีอะไรก็ไม่รู้เลยของขวัญนะ
ไม่เอาอันนั้นก็ได้ ตักให้ดูอ่ะ ตักพยายาม
เดี๋ยวหนูแยมจะเปิดให้นะ
อ่ะ
ของขวัญมีของ
เปิดเลยค่ะ
มีอะไรเหรอคะ
ใครก็ไม่รู้ พี่เปิดดู เก็บแอบเปิดดู
ตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยเอาตัวเลขนี้ เดี๋ยวจะไป ซ่อนในเจลลี่บาฟแล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มหาแล้วบอกนะคะเป็นตัวเลขเนาะ คนละ5ตัวเลขนะคะเริ่มได้ค่ะเจอตัวอะไรบอกคุณแม่ก่อนเลย
อันนี้มันผุดขึ้นมา
เลขอะไรเอ่ย
อันนี้มันผุดขึ้นมา
ยิ้มบอก ไม่เป็นไรค่ะ
ยิ้มเลขอะไรคะ
ผุดผุดผุด
เลขอะไรบอกคุณแม่หน่อย
อันนี้มันผุดขึ้นมา
เลขอะไรเอ่ย
อันนี้มันค่อยๆจับ
เลข4หรือ
ไหนพูดสิสี่
ยิ้มคะเลข4ต่อไปเลขอะไร
อยากล้าง
2ถูกต้องค่ะมานี่ให้แม่สิ
อยากล้างอยากล้าง
เดี๋ยวแม่จะไปล้างทีเดียว ย้ำได้เลขอะไรเอ่ย
กับ
เลข9
กับกับ กับกับ
9
กับกับ
หนูยิ้มเลขอะไรเอ่ยคะ
เดี๋ยวพูดจริง
เลขอะไรเอ่ย
เล่
ของหนูยิ้มอะประจำตัวหนูยิ้มอะ เลขอะไรนะ เบอร์อะไรนะของหนูยิ้มอะ
แต่
ถูกต้องค่ะ
อันนี้กับอันนี้มันผุดขึ้นมาหลายอันเลย
เอามาอีกมาอีก เราต้องแอบไปหาอ่ะยิ้มมาอีกยิ้มมาอีกยิ้มมาอีก ยิ้มมาอีกแล้ว
อะไรนะ
หนูยิ้มได้กี่เลขแล้วหนูยิ้มได้3เลขเหลืออีก2หนูยิ้มเหลืออีก2นะคะ
แม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยอันนั้นอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้มันยังหาเจออยู่เลย
หนูยิ้มเหลืออีก 2นะคะ ถูกต้อง
แม่ปุ๋ยอะไรมันเรืองแสงเนี่ย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเลขอะไรเอ่ย
หาไม่เจอ
สุดท้ายแล้วนะ นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นค่ะดูมือคุณแม่อยู่นู่นเลยเบอร์อะไรนะ
หนูแย้มได้กี่เลขแล้ว
เลขกู
หนูแย้มได้เลขเดียวอยู่
เลข
เลขอะไรคะ
เล่นถามเลขสี่ นี่
เลขอะไร
ยังมองไม่อยากค่ะแม่ปุ้ยยังไม่อยากเล่นแล้วน่ะ
ถูกต้องค่ะ 5 แย้มนี่เลขบอกแม่ให้หมดก่อน
เลขทุน
โอเค
ทุน เลขสาม เลขสี่เลขสี่
ใช่
เฮเวน
7เย้เลข 7
เฮเวนเฮเวน
7อันนี้เลขอะไร
เฮเวน 40
ฮะ
40
<laughs> เลข6ค่ะ
6
โอเคถูกต้อง ข้นมากเลย ข้นมากเลยค่ะ
อ่ะ
อันนี้มันข้นมากเลยนะคะเดี๋ยวมันมีที่จริงมันมีอีก step หนึ่งเนาะคือผงสีขาวอย่างนี้นะคะ
เราอยากใส่เองค่ะ
ผงสีขาวนี้มีไว้เพื่อละลายอันนี้ให้มันเป็นน้ำๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงแม่ปุ๋ยจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ
อยากเอ ง
แย้มยืนขึ้นค่ะ เทของหนูแย้มนะคะเทในนี้ค่ะ
ค่ะ
เทลงไปเลยค่ะ แย้มอย่าไปโยนอันนั้นค่ะ ระวังโดนตรงโน้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยววางเข้าตาหรอก
ต่อไปค่ะ แย้มคะ แถวๆนี้ค่ะ นู่นค่ะนู่นด้วย โอเค แล้วก็คนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
อืมเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูระหว่างของหนูยิ้มกับหนูแย้มนะ
ใช่ ใช่ค่ะ โอ้รู้สึกเลยนะ
เอาเหรอแป๊บเดียวเลยเหรอ
ว่ามันใช่ค่ะว่ามันแบบ
เริ่มเลี้ยวเลี้ยว
ทุกทีอ่ะ มันจะหนืดเวลาแม่ปุ๋ยคนแต่อันเนี้ยมันเริ่มรู้สึกว่าอุ้ย
อืม
มันง่ายขึ้น
คลายเป็นน้ำขึ้น
ใช่ค่ะ
มันก็ติดมือนะ ทำไมมันก็ไม่
อืมดูคนง่ายขึ้นแล้วนะ
ดูคนง่ายขึ้นหายไปแล้วนะความหนืด
มันจะมีหนึบดืดเลย
เออแม่ลองยกมือยกมือ
ดูดิมันเหมือนมีน้ำเสียงน้ำไง
เออ
เห็นไหม
เพราะว่าถ้าสมมุติเราเอาแบบหนืดๆอย่างเงี้ย ลากเททิ้งเนี่ยมันก็อาจจะไปอุดตันอะไรได้ใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้คือแบบมันจะสลายไปเลยเป็นน้ำไปเลย
แม่คนคน
เนี่ยเทียบดูผิวกับของหนูแย้มกับของหนูยิ้ม
อืม
ผิวมันจะต่างกัน
อืม
แม่อยากถอยอ่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกสนานมากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปเล่นต่อก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ